สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะผัด กะหล่ำปีกับวุ้นเส้นใส่กุ้ง สวัสดีค่ะวันเช้านี้จะผัดอะไรนะกะหล่ำปีกับวุ้นเส้นใส่กุ้ง เดี๋ยวดูยายทำนะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน ตามสไตล์ แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็ใส่ อะไรอ่ะ กระเทียม กระเทียมสับ ใส่หอมใหญ่ ยายชอบใส่หอมใหญ่เพราะว่าใส่แล้วมันก็หวานมันทำให้หวานอ่ะ เดี๋ยวนะ เราให้กระเทียมเขาเหลืองหน่อย ไฟไม่ต้องแรงนักลูกไฟแรงนักก็เดี๋ยวมันจะ ไหม้ ใครจะใส่หมูสับจักหน่อย เอาแอบริมริมนี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลากระทะว่างๆเอาไว้ริมนี้ อ้าว กุ้งก็ไว้ริมนี้ เอากลับกุ้งหน่อย อ่ากุ้งสุกแล้ว พอกุ้งสุกแล้วยายก็ใส่ กะหล่ำปีกับวุ้นเส้น อันนี้ก็ปรุงรสปรุงรสยายจะใส่ ซีอิ๊วดำนิดนึง ปรุงรสให้มันนั่นใส่น้อยเดียวลูกให้ดำนะดำมันไม่สวย ปรุงรสเฉยๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วโลโซเดียม แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงตัดน้ำตาลนิดนึงลูก ไม่ต้องเยอะเพราะเราจะ ทานเปล่าๆถ้าเค็มเราก็ทานเปล่าๆไม่ได้ เนี่ย เพราะเราจะลดน้ำหนักกัน เห็นไหมออกสีดำๆนิดๆแค่นี้เองไม่ยากทำทานเองได้ที่บ้านไม่ยากลูก ผัดเองชกเจ้งจ้องเจ้งตลบไปตลบมาก็สุกแล้ว ยายใช้เป็นเส้นสดลูกวุ้นเส้นเส้นสด มันจะอืดพอประมาณหนึ่งแล้ว ใส่กะหล่ำปีไปหน่อยใส่กุ้งไปหน่อยนึงใส่หมูไปหน่อยนึงใครอยากใส่ไข่ก็ใส่ไข่ แต่ยายไม่ได้ใส่ไข่หรอกยายจะผัดฟักทองค่อยใส่ไข่ อ่าเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วแค่นี้เองเห็นไหมอร่อยไหม แล้วชิมหน่อยสิแต่ปกติยายไม่ต้องชิมหรอกปุ้งปิ้งปุ้งปิ้ง อร่อยแล้วปิดไฟ